วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ ที่มาของวงแหวนอันสวยงามของดาวเสาร์ ท่ามกลางอวกาศที่กว้างใหญ่ไพศาลดาวเสาร์กลับเป็นดาวที่สะดุดตาด้วยวงแหวนที่สวยงามและลึกลับมนุษย์มองดูวงแหวนนี้ด้วยความหลงใหลและสงสัยมาตลอดหลายศตวรรษในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปค้นหาที่มาของวงแหวนอันงดงามเหล่านี้ เมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมานักดาราศาสตร์เช่นกาลิเลโอได้มองเห็นวงแหวนของดาวเสาร์ผ่านกล้องโทรทัศน์แต่ในตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรจนกระทั่งมีนักดาราศาสตร์รุ่นหลังที่สามารถให้คำตอบ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกล้องโทรทัศน์ที่ทันสมัยช่วยให้เราสามารถมองเห็นและศึกษาวงแหวนของดาวเสาร์ในรายละเอียดที่ไม่เคยมีมาก่อนเผยให้เห็นองค์ประกอบที่ซับซ้อนของวงแหวน วงแหวนของดาวเสาร์นั้นประกอบไปด้วยเศษน้ำแข็งและฝุ่นในปริมาณมหาศาลวงแหวนเหล่านี้สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้มันเปล่งประกายสวยงามอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ วงแหวนของดาวเสาร์แบ่งออกเป็นหลายชั้นแต่ละชั้นมีองค์ประกอบและความหนาแน่นที่แตกต่างกันตั้งแต่เศษน้ำแข็งขนาดเล็กไปจนถึงชิ้นส่วนที่ใหญ่กว่าทำให้แต่ละวงแหวนมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง นักวิทยาศาสตร์มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของวงแหวนนี้บางทฤษฎีชี้ว่าวงแหวนเกิดจากการชนกันของดวงจันทร์ของดาวเสาร์ซึ่งแตกออกเป็นชิ้นส่วนและกลายเป็นวงแหวนที่เราเห็นในปัจจุบัน แรงดึงดูดของดาวเสาร์เองก็มีบทบาทสำคัญในการรักษาวงแหวนให้อยู่ในรูปแบบที่เราเห็นแรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์ช่วยรักษาชิ้นส่วนเล็กๆเหล่านี้ให้อยู่รอบตัวดาวอย่างเป็นระเบียบ ภารกิจอวกาศเช่นคาแซสนีที่ส่งไปสำรวจดาวเสาร์ช่วยให้เราได้รับข้อมูลใหม่เกี่ยวกับวงแหวนตั้งแต่องค์ประกอบไปจนถึงการเคลื่อนไหวของเศษน้ำแข็งในวงแหวน วงแหวนของดาวเสาร์ไม่เพียงแต่มีผลต่อดาวเองแต่ยังส่งผลต่อดวงจันทร์บางดวงของดาวเสาร์ซึ่งมีแรงกระตุ้นที่เกิดจากการหมุนเวียนรอบวงแหวน นักวิทยาศาสตร์พบว่าวงแหวนของดาวเสาร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไปซึ่งแสดงถึงกระบวนการที่ซับซ้อนที่เกิดขึ้นในระบบสุริยะ ดวงจันทร์บางดวงของดาวเสาร์เองก็ส่งผลต่อวงแหวนด้วยแรงโน้มถ่วงที่กระทบและดึงดูดวงแหวนทำให้เกิดลักษณะเฉพาะของวงแหวนที่เราเห็น วงแหวนของดาวเสาร์ยังมีปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจเช่น วงแหวนที่หมุนรอบดาวด้วยความเร็วสูงและปรากฏการณ์แสงสะท้อนที่สร้างความงดงามให้วงแหวน แม้ว่ามนุษย์จะศึกษาและค้นคว้าเกี่ยวกับวงแหวนของดาวเสาร์มาอย่างยาวนานแต่ยังคงมีคำถามอีกมากมายที่ยังคงรอคำตอบอยู่ วงแหวนของดาวเสาร์นั้นมีอิทธิพลต่อระบบสุริยะทำให้เป็นสิ่งที่นักดาราศาสตร์ต้องศึกษาและเฝ้าติดตามอยู่เสมอ วงแหวนของดาวเสาร์เป็นหนึ่งในความงดงามที่ยิ่งใหญ่ในอวกาศแม้ว่าจะมีการศึกษามากมายแต่วงแหวนนี้ยังคงเป็นปริศนาที่รอการเปิดเผยเป็นความงามที่สะท้อนถึงความมหัศจรรย์ของจักรวาล